พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคนซ่อนรองเท้าในกาแฟ จากนั้นจึงนำไปมอบให้ผู้โดยสาร เธอต้องการแก้แค้นด้วยวิธีนี้ ด้วยเหตุที่หญิงคนนี้เป็นเจ้าหญิงแห่งประเทศไทย เมื่อเห็นว่าพนักงานสวมแหวนไพลิน เธอก็คว้าแหวนนั้นไปด้วยความอิจฉา แล้วเหยียบด้วยรองเท้าส้นสูง เป็นสัญญาณว่าคนจนไม่ควรมีของแพงๆแบบนี้ เรื่องนี้ทำให้พนักงานโกรธมาก ดังนั้นเมื่อเตรียมอาหารกลางวัน เธอจึงพบว่าเจ้าหญิงแพ้อาหารทะเล นางเปิดกล่องบะหมี่ทะเลอย่างจริงจัง หยิบกุ้งออกมา และทำให้มันเป็นบะหมี่ธรรมดา จากนั้นเสิร์ฟให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงเริ่มไอหลังจากกินอาหาร พนักงานไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเครื่องบินลงจอดเธอได้เห็นข่าวการเสียชีวิตของเจ้าหญิงที่สนามบิน ผู้บังคับบัญชาของเธอสั่งให้นำร่างกลับต่างประเทศ แต่หลังจากเครื่องบินขึ้นบินได้ไม่นาน เครื่องบินก็ได้เจอกับกระแสลมแรง จนทำให้ศพของเจ้าหญิงกลิ้งลงจากที่นั่ง เธอรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เพื่อรักษางานของเธอไว้ เธอจึงยังคงแบกศพกลับและรัดศพกลับให้แน่น เธอคิดว่าแบบนี้คงจะปลอดภัย แต่เธอไม่รู้ว่าความสยองขวัญที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น